คุณหมอชาวลาวออกมาปฏิเสธข้อครหา กรณีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบัสชนต้นไม้ในลาว จนต้องข้ามมารักษาตัวที่ไทย เป็นเพราะว่าบริษัทประกันต้องการแบบนั้น ยืนยันเสียงแข็ง โรงพยาบาลในลาวมีความพร้อมในการรักษา ไม่ได้ย่ำแย่เกินแกงอย่างที่โลกออนไลน์ครหา จริงๆเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ จากกรณีอุบัติเหตุรถบัสชนต้นไม้ในประเทศลาวนะครับ เป็นเหตุทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวลาวจำนวนมาก ได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ที่เป็นชาวต่างชาติ รวมถึงคนลาวบางส่วน ข้ามมารักษาตัวที่ประเทศไทย ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากนะครับ ทั้งในไทยและในลาวว่าการรักษาที่ลาวเนี่ยไม่ได้คุณภาพหรือเปล่า คนไข้จึงต้องข้ามมารักษาตัวที่ประเทศไทยแทน สำหรับเรื่องนี้นะครับ ล่าสุดนายแพทย์กิจสว่างศรีสุราช รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจำจังหวัดจำปาสัก ทางประเทศลาวนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม โดยที่คุณหมอท่านนี้นะครับ ก็ได้ปฏิเสธข้อครหา เรื่องที่ในโลกออนไลน์เนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลลาวไม่มีความพร้อม โดยที่คุณหมอนะครับยืนยันว่าที่ลาวมีความพร้อมในการรักษา แต่ว่าด้วยความที่นักท่องเที่ยวทำประกันการเดินทางเอาไว้ และบริษัทประกันต้องการให้ผู้เอาประกันข้ามไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในไทยที่เป็นโรงพยาบาลพันธมิตรของบริษัทประกัน เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลลาวจึงต้องส่งตัวคนเจ็บข้ามมารักษาตัวในโรงพยาบาลไทยแทน สรุปก็คือเขาปฏิเสธนะครับว่าที่นักท่องเที่ยวต่างชาติข้ามมารักษาตัวที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าโรงพยาบาลลาวไม่ได้คุณภาพ แต่เป็นเพราะข้อกำหนดทางด้านของการประกันภัยจึงทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดนะครับ ต้องข้ามมารักษาตัวที่เมืองไทยนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับ คุณหมอยังได้ยกตัวอย่างคนเจ็บชาวลาว ว่าตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่ลาว และอาการตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับเหมือนกัน และก็เร็วๆนี้ก็น่าจะสามารถกลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ จากคำให้สัมภาษณ์ของคุณหมอคนนี้ ก็ทำให้ชาวลาวหลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงทัศนะไปในทิศทางต่างๆ เรียกว่ามุมมองต่างๆนะครับ ค่อนข้างแตกต่างกัน บางคนก็มองว่าจริงๆแล้วคุณหมอก็น่าจะยอมรับความจริงบ้าง ว่าการรักษาพยาบาลในประเทศลาวเนี่ยมันย่ำแย่จริงๆ ในขณะที่ชาวลาวบางส่วนนะครับ ก็มองว่ามันก็มีเหตุผล ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติข้ามไปรักษาตัวที่ประเทศไทย เพราะว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาก็ยืนยันแบบนั้นเอง เอาละครับ และก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวนะครับ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดตอนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บหลายคนเนี่ยตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้น อย่างเช่นนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนะครับ ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนชาวไทยนะครับว่ามีความรู้สึกประทับใจมาก ที่เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลไทยทุกคนให้ความช่วยเหลือในการรักษาตัวอย่างดี เอาละครับ และจากตรงนี้เดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคำให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ชาวลาวคนนี้บ้าง ความคิดเห็นแรกนะครับ ก็กล่าวถึงคุณหมอชาวลาวที่ออกมาปฏิเสธข้อครหานะครับว่า ยอมรับความจริงเป็นบ่อ ประชาชนเขาขาดความเชื่อมั่นแล้วท่าน อีกอย่างบ่เห็นว่าจะมีการชี้แจงได้ว่าอุบัติเหตุเกิดจากสาเหตุหยัง และจากเมนนี้นะครับก็มีคนมาโต้แย้งว่าอยู่ไสอยู่ประเทศใดก็มีอุบัติเหตุได้รถเมล์เนี่ยไปตามโน่นตามนี่ตามเสาไฟฟ้าออกบ่อย มันปฏิเสธบ่ได้ดอก ดังนั้นการเกิดอุบัติเหตุมันบ่เป็นเรื่องแปลก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ข่าวร้ายดังใหญ่แล้ว เรื่องนี้เกิดจากความประมาท ทั้งคนขับ ทั้งบริษัท และเจ้าหน้าที่ลาว บอกเคร่งครัดการตรวจสอบ พวกขับรถไวเกิน และมักจะบีบแตรใส่ชาวบ้านในเขตชุมชน และจากความคิดเห็นนี้ก็มีคนกล่าวโต้แย้งเช่นกันนะครับว่าว่าวไปเรื่อย รถที่ไทยเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เกิดขึ้นได้ คุณหมอเขาก็ออกมาอธิบายในแง่ของการรักษาของเขา ส่วนเรื่องอื่นๆ ควรให้ฝ่ายอื่นอธิบาย ไม่ต้องให้หมอออกมาอธิบายว่าเกิดหยังขึ้นกับรถโดยสาร เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขา ส่วนที่ใครว่าโรงหมอที่ลาวไม่ดี ลองใช้บริการของโรงพยาบาลจำปาสักดูกันหรือยัง ข้าพเจ้าเคยสัมผัสความเป็นเลิศของโรงพยาบาลกลางแห่งนี้แล้ว เมื่อเทียบกับโรงหมอไทยมันก็คนละแนวกัน ของไทยเนี่ยได้มาตรฐาน แต่ว่าของลาวมันก็เหมือนกับปลาแดกใส่ผงนัว รสชาติก็จะถูกปากคนลาวหน่อย ชาวลาวต่อมานะครับ กล่าวด้วยความคลางแคลงใจในตัวชาวต่างประเทศว่าบริษัทประกันภัยไทยเนี่ยที่เปิดอยู่ลาวก็มี หรือว่าโรงหมอบ้านเฮาเขาบอกกล้ารักษา เขาคงจะมั่นใจในโรงหมอไทยหลายกว่า ต่อมาก็กล่าวถึงโรงพยาบาลไทยนะครับว่าสิ่งไหนที่ดีไม่ดีเนี่ยเฮาก็ต้องยอมรับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ของพวกเขาที่ทันสมัยกว่า จึงไม่น่าแปลกใจที่คนเจ็บจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเอง มุมมองต่อมาครับ เสียดายที่นักข่าวบ้านเฮาบ่ดี คือนักข่าวประเทศเพื่อนบ้าน อีกอย่างสาธารณสุขลาวล้มเหลวสุดๆ และจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวลาวอีกคนกล่าวโต้แย้งว่าก่อนจะด้อยค่ากันเนี่ยอยากให้ฟังเหตุผลกันหน่อย จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวไปรักษาที่เมืองไทยเพราะว่าเขาทำประกันภัยที่โรงพยาบาลไหน เขาก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้น มันถูกต้องแล้ว และจากเมนนี้ที่สนับสนุนเหตุผลของนายแพทย์ชาวลาวนะครับ ก็มีความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวแย้งเช่นกันนะครับว่าประกันภัยของชาวต่างประเทศเข้ารักษาได้ทั่วโลกจ้า รวมถึงลาวด้วย แต่ว่าเขาคงจะไม่เลือกรักษาในลาวมั้ง ชาวลาวคนต่อมานะครับ ค่อยคนลาวยอมรับว่าหมอไทยเก่งกว่า ส่วนใดที่เราด้อยหรือว่าเราอ่อนกว่า ก็ต้องยอมรับ ไม่อย่างนั้นเราจะบ่พัฒนา ต่อมาครับตั้งคำถามว่าคนขับหนึ่งเนี่ยทราบทีหลังว่าเสียชีวิตแล้ว แล้วมีคนบาดเจ็บลาวอีกหนึ่งคน คนเวียดนามอีกหนึ่งคน ส่งไปทำไม มีประกันในไทยเหรอ แล้วจากคำถามนี้นะครับ ก็มีชาวลาวมาตอบว่า เขาก็ต้องรักษาให้มันรอดก่อน พวกสูเนี่ยเอาแต่กัดกันปานหมา แต่ละคน มุมมองต่อมาเลยครับ ควรชี้แจงให้ชัดเจนไปว่าคนเจ็บเนี่ยถ้าหากว่ารักษาที่ลาว การรักษาจะมีความล่าช้า ไทยเขาพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร แต่ที่คนเขาอยากรู้ก็คือสาเหตุของอุบัติเหตุมาจากอะไร ต่อมาก็เสนอแนะว่านักท่องเที่ยวเข้าลาวเนี่ยควรบังคับให้ซื้อประกันสุขภาพเหมือนกับประเทศอื่นเขา เพื่อบอกให้ต่างประเทศเนี่ยโจมตีลาวว่าบ่มีโรงพยาบาล และจากข้อเสนอนี้นะครับก็มีความคิดเห็นต่อมาเนี่ยมากล่าวว่าทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาทำประกันภัยด้วยกันทั้งนั้นละ บางคนอาจจะมีประกันภัยถึงสองแบบ หนึ่ง ประกันภัยทางการเดินทางเวลาบาดเจ็บระหว่างการเดินทางไปต่างประเทศ สอง ประกันภัยแบบถาวร อันนี้เขาทำที่ประเทศตัวเอง ถ้าหากว่ารักษาที่ลาว เขาก็จะต้องควักกระเป๋าจ่ายเองไปก่อน ก่อนที่จะไปเคลมประกันที่ประเทศตัวเอง แต่ถ้าเขาใช้สิทธิ์ประกันทางการเดินทาง มันอาจจะมีข้อแม้ว่าเขาต้องไปรักษาที่ประเทศไทย ประกันถึงจะชดใช้ให้ มันอาจจะมีเหตุผลนี้ก็ได้ ต่อมาครับมาให้ข้อมูลว่าเป็นหยังบ่เข้าโรงหมอที่ลาว นี่คือคำตอบของค่อย แต่ว่าเป็นความจริง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็คือลาวยังไม่พร้อมเรื่องระบบการประกันภัย โดยประกันการเดินทาง จริงๆการประกันการเดินทางเนี่ย พวกเขาสามารถเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในประเทศลาวก็ได้ แต่ปัญหาก็คือพวกเขาต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อน พวกนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาไม่มีเงินสดพกติดตัว เขาใช้แต่บัตรเครดิต เขาจึงต้องข้ามไปรักษาที่ไทย เพราะว่าระบบของไทยมีความเป็นสากลมากกว่า ความคิดเห็นสุดท้ายเลยนะครับ ก็แชร์มุมมองว่า วิเคราะห์โรงหมอบ้านเฮาก่อน เป็นอย่างขนาดคนลาวแท้ๆยังบ่อยากเข้า ที่ลาวเนี่ยมีโรงหมอ แต่ว่าคุณภาพบ่ได้ ที่พอไปวัดไปวาได้ส่วนใหญ่ ก็จะมีแต่โรงหมอเอกชนในเวียงจันทน์ เว้าตามความจริง ระบบโรงหมอบ้านเขาเนี่ยมีคุณภาพมากกว่าโรงหมอบ้านเฮา เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ยังไงก็เช่นเดิมนะครับ แชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ